พี่เอโพสต์คลิปล่าสุดแฟนๆฟังแล้วจะร้องไห้ ฝากกอดอั้มพัชราภา แฟนคลับต่างก็ใจหายกับอดีตคู่รักอั้มพัชราภากับไฮโซโพก ที่เมื่อวานนี้ สี่ มกราคม ไฮโซโพกได้ชี้แจงและยืนยันว่าเลิกกันแล้ว ไร้มือที่สาม สาเหตุที่เลิกเป็นเรื่องของคนสองคน ซึ่งทั้งคู่นั้นเลิกกันเมื่อ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ชาวเน็ตต่างก็มีความเห็นแตกต่างกันออกไปล่าสุด เอ ศุภชัย ผู้จัดการอั้มพัชราภา ก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์คลิป คุยกับหลานลงในอินสตาแกรม แต่ชาวเน็ตหลุดโฟกัสไปที่เพลงประกอบ อยากให้รู้ว่ารักเธอ คลิปนี้เองทำเอาแฟนคลับหลายคนที่ดูแล้วน้ำตาซึมไปตามๆกัน พร้อมฝากส่งกำลังใจ ส่งกอดให้กับสาวอั้มโดยชาวเน็ตก็ได้คอมเมนต์มากมายอาทิเช่น ความหมายของเพลงดีมากเลยค่ะ อย่างน้อยคนที่จริงใจที่สุดของพี่อั้มก็ยังมีพี่เอเสมอ พี่เอฝากกอดพี่อั้มทีนะคะ บอกด้วยว่ามีคนรักพี่อั้มเยอะแยะเลย คอยเป็นกำลังใจให้เสมอ ตอนวันเกิดพี่อั้มก็ยังเห็นรักกันดีอยู่เลยค่ะ มันเกิดอะไรขึ้น ไวมากเลยสงสารพี่อั้ม ชีวิต perfect ทุกอย่าง แต่เรื่องความรักไม่สมหวังสักที สงสารพี่อั้ม